ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ใครก็ตามที่กำลังจะขับรถขับรา อยากจะออกมาเตือนภัยคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาขับรถเจอน้ำท่วม ต้องคิดยังไงต้องขับยังไงเพื่อให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งรถในช่วงสี่ข่าวกับคุณคิงครับ
ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีระวัฒน์ครับคุณผู้ชมตอนนี้ 11:42 นาทีพาไปที่นครศรีธรรมราชล่าสุดนี้สถานการณ์นะฮะที่ปากพนังเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะว่ามวลน้ำจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยจะไหลบ่ามาที่ปากพนังต่อไปนักข่าวของเราประจำการอยู่ที่นั่น ในขณะที่พูดคุยกับผู้ว่านครศรีธรรมราชบอกว่าสถานการณ์ภาพรวมตอนนี้ถนนหนทางต่างๆมันเริ่มวิ่งสัญจรได้บ้างแล้วล่ะน้ำมันเริ่มลดลงแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจให้ระมัดระวังด้วยนะครับส่วนตัวเลขคนที่เดือดร้อนถ้านับเป็นรายหัว 588,000 คนที่เดือดร้อนในพื้นที่นครศรีธรรมราชแล้วมีคนตายแล้ว 9 คนจากพื้นที่ 5 อำเภอนะฮะนี่คือสถานการณ์ภาพรวมล่าสุดอัปเดตให้ได้ทราบกันว่าพื้นที่นครศรีธรรมราชเป็นอย่างไร ทีนี้เมื่อกี้นี้ที่ท่านผู้ว่าบอกว่าน้ำบนถนนเริ่มลดลงแล้วก็จริงแต่อย่าเพิ่งวางใจเพราะอะไรน้ำท่วมในหลายจุดภาคใต้มากคุณผู้ชมหลายจุดน้ำยังท่วมขังและน้ำสูงดูภาพนี้ฮะ นี่คือรถทัวร์นะ แล้วขับฝ่ามวลน้ำไปอ่ะน้ำสูงมากนะฮะโอ้โหเสี่ยงเข้าห้องเครื่องมากแล้วยังมีอีกหลายคันมากที่เวลาขับรถไปแล้วเจอน้ำซัด รถจมรถหายหรือบางคันขับฝ่าไปไม่ทันระวังขับเร็วคลื่นที่มันแรงก็ไปซัดเอารถคนอื่นเดือดร้อนอีกมอเตอร์ไซค์คันลงคันเล็กเนี่ยนะฮะ โอ้ไม่อยากจะคิดภาพคุณผู้ชม ลองดูสิครับไปกับน้ำเลย เหล่านี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นเวลาน้ำท่วมน้ำไหลบ่าการขับรถฝ่าน้ำท่วมแบบนี้ต้องระมัดระวังแบบเท่าทวีคูณเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรมันอาจจะเกิดความเสี่ยงตามมาได้ 1 รถอาจจะถูกน้ำพัดน้ำพาไป 2 ต่อให้ขับรถผ่านน้ำมาได้อาจจะมีผลกระทบตามมาดูหลักวิธีการขับรถลุยน้ำท่วมอย่างปลอดภัยคุณผู้ชมครับ 1 คุณต้องสังเกตและข้างหน้าถ้ามีน้ำท่วมอยู่ในเลนที่มันสูงหน่อยนี่นะฮะและขับรถใช้ความเร็วต่ำโดยเฉพาะจังหวะเวลาที่สวนกันก็ต้องยิ่งต่ำยิ่งช้าและคุณผู้ชมปิดแอร์ทันทีฮะเวลาเจอน้ำท่วมเนี่ยเพราะว่าบางทีแล้วเดี๋ยวมันจะพัดพาเอาพวกเศษขยะเข้ามาในห้องเครื่องยนต์ รักษาระยะห่างให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเผื่อเวลามันมีอะไรฉุกเฉินจะได้เบรกได้ทันแล้วนอกจากนี้ถ้าหากว่าเครื่องยนต์ดับอย่าเพิ่งสตาร์ททันทีนะฮะ ต่อไปถ้าหากไปถึงที่หมายแล้ว คุณก็ไม่ควรจะดับเครื่องยนต์ทันที คุณอาจจะต้องเปิดเครื่องยนต์ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง และย้ำเบรกหรือคลัตช์เพื่อไล่น้ำเหล่านี้เป็นหลักการขับรถฝ่าน้ำท่วม เพื่อลดความเสี่ยง นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องที่ว่าถ้ารถเราถูกน้ำท่วมแล้ว จะเคลมประกันได้หรือเปล่า เอาอย่างนี้แล้วกันครับ สติข่าววันนี้มีผู้เชี่ยวชาญช่วยตอบและช่วยเตือนครับ
ถ้าดับกลางน้ำแบบนี้เสี่ยงต่อความสูญเสียน้อยที่สุดก็คืออย่าสตาร์ทเครื่องกลับขึ้นมาอีกให้หาทางลากหรือเข็นให้ผ่านน้ำไปก่อนประการแรกเลยทันทีที่ขับรถผ่านน้ำท่วมละให้ดูว่าถนนว่างไม่มีรถใช้เกียร์ต่ำเท้าขวายังอยู่ที่คันเร่งเหมือนเดิมเท้าซ้ายเนี่ยค่อยๆกดแป้นเบรกไปเบาๆทำอย่างนี้สัก 3-4 ครั้งที่ต้องแนะนำอย่างนี้เพราะว่ามันจะเป็นการไล่น้ำออกจากระบบเบรกทีนี้ไปถึงที่หมายปลายทางละก็ต้องตรวจดูว่าน้ำเข้ามาในห้องโดยสารไหมทำความสะอาดห้องโดยสารไม่ให้เกิดสนิมขึ้นอยู่กับกรมธรรม์ครับถ้ากรมธรรม์นั้นคุ้มครองภัยธรรมชาติด้วยเพราะบางทีเขาแยกคุ้มครองรถหรอก 200,000 คู่กรณี 300,000 และไม่คุ้มครองกรณีที่ภัยธรรมชาติไม่คุ้มครองกรณีที่เกิดการจราจรแล้วต้องดูกรมธรรม์ครับแยกแล้วแต่ละบริษัทครับ
ถ้าหากว่ารถเราถูกน้ำท่วมมาแบบโอ้โหหนักหนาสาหัส จะเคลมประกันก็คงต้องไปดูที่กรมธรรม์ดูรายละเอียดให้ดีนะฮะ แล้วใครที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังน้ำท่วมบ่อยๆ อาจจะต้องเนี่ยเอาหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ได้
อืม
ด้วยความเป็นห่วงเลยเอามาเตือนฮะ
ครับ ใช่ครับผมมีวิธีการขับรถผ่านน้ำท่วมที่ใช้เป็นเกณฑ์อยู่คือเมื่อไหร่ที่น้ำสูงเกินครึ่งล้อเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าครับ
ครับ เนาะอย่าเสี่ยง
ใช่ครับมีโอกาสรถพัดรถดับรถเสียรถพังมากมายจริงๆครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ